สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็ไปได้ตะกร้าขนมจีนมาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ตะกร้าขนมจีนที่บ้านเยอะนะ วันนี้เราก็เลยจะเอาตะกร้าขนมจีนมาปลูกไม้มงคลกันค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปแขวนไว้ใกล้ๆบ้านเลยในบ้านเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเอาตะกร้าขนมจีนแบบนี้เนี่ยไปปลูกอะไรกันค่ะ และที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยรวยไม่เลิกค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปลูกไว้ได้ทั้งในที่ร่มรำไรนะคะ หรือว่ากลางแจ้งที่แบบว่าโดนแสงแดดสักประมาณครึ่งวันก็ได้นะ ก็คือบางคนบอกว่าเขาปลูกทีไรก็ตายทุกทีนะคะทำไมถึงเน่านะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำชื้นแฉะนะคะ ก็คือรดน้ำแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเขาก็อยู่ได้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใบเขายาวเกินไป ถ้าอยู่ในร่มบางทีใบจะยาวมากนะคะ เราก็ใช้วิธีตัด พอเราตัดใบปุ๊บ
เราก็สามารถที่จะเอาใบเขาเนี่ยมาชำต่อได้แบบนี้นะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วตามไปดูได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราใช้วันนี้ก็จะมีตะกร้าขนมจีนนะคะ มี ลวดค่ะสำหรับเอาไว้ผูกนะคะ เชือก สำหรับไว้แขวนนะคะ แล้วก็ กรรไกรสำหรับตัดลวดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะตัดลวดนะคะ ประมาณยาวสักเท่านี้นะคะ สัก 3-4 อัน โอเค เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาตะกร้าขนมจีนมา ครอบติดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะเอาลวดค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้สายรัดก็ได้นะ แต่ว่าสายรัดมันอาจจะเปลืองนะ เราก็ใช้ลวดค่ะ งอลวดก่อนแบบนี้นะคะ จะง่ายนะคะ แล้วก็ ใส่รูลงไป แล้วก็ ขึ้นมาแบบนี้ มันจะง่ายนะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็ ล็อกเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำสัก 3-4 ที่นะคะ เพื่อให้อยู่ค่ะ หลังจากที่เราใช้ลวดล็อกเรียบร้อยนะคะ ข้างๆประมาณ 3-4 ที่นะคะ เพื่อให้อยู่ค่ะ ดาวก็จะใช้นี่นะคะ มีดค่ะ ตัดส่วนบนของตะกร้านะคะ แต่ถ้า จริงๆแล้วมันก็คือส่วนของก้นตะกร้านั่นแหละ เราก็ตัดออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลูกต้นไม้ตรงนี้ค่ะ นี่หลังจากตัดเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่ เราตัดออกมานะคะ เราก็ใส่ไว้ที่ก้นตะกร้าแบบนี้ค่ะ จะได้ทีๆนะคะ ดินจะได้ไม่ร่วงค่ะ หลังจากที่เตรียมตะกร้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาดินที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ดินที่เราใช้นะคะ เป็นดินใบก้ามปูที่เราทำการหมักไว้นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะมีความร่วนโปร่งนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยระบายได้ดีด้วยค่ะ และหลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นรวยไม่เลิกของเรานะคะ เอามาปลูกลงในตะกร้าขนมจีนที่เราเตรียมไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ดินนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้อยู่ตรงกลางๆนะคะ จะได้ดูสวยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหาเชือกค่ะมาผูกสองข้างของตะกร้าขนมจีนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำการแขวนค่ะ เวลาผูกนะคะท่านผู้ชมก็หาตรงที่มัน ตรงกันข้ามกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราแขวนเนี่ยจะได้ไม่เอียงค่ะ อันนี้เราก็จะผูกซ้ายขวานะคะ หรือว่าถ้ามีลวดนะคะ ลวดที่เป็นลวดแขวน เราก็สามารถที่จะเอามาร้อยได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะร้อยเฉพาะซ้ายขวานะคะ หลังจากที่เราผูกเสร็จเรียบร้อยทีนี้ เราก็แขวนได้แล้วค่ะ ทีนี้เราไปหาที่แขวนกันเลยนะคะ หลังจากหาที่แขวนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รดน้ำค่ะ สำหรับการรดน้ำนะคะ ก็สามารถรดได้ตลอดเลย เพราะว่าเราปลูกในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ น้ำจะไม่มีการขังแบบว่าจนรากเน่าแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ที่เราปลูกไว้เป็น ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็ปลูกไว้ในตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ ก็คือข้อดีของเขาจะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมีความโปร่งนะคะ แล้วก็ไม่ชื้นไม่แฉะค่ะ วิธีนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ารากจะเน่าด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆในการใช้ตะกร้าขนมจีนเอามาปลูกไม้มงคลค่ะ นอกจากจะดูสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังหาที่วางที่แขวนได้สะดวกด้วยค่ะ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะต้นไม้เยอะไม่มีพื้นที่นะคะ หรือว่าพื้นที่น้อยเราก็สามารถหาไม้มงคลเอามาแขวนไว้แบบนี้ได้ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้ามีตะกร้าขนมจีนเยอะๆก็เอามาปลูกต้นไม้แบบนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ